สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ชมช่องไลฟ์สายหวยทุกท่านนะครับ ชุดนี้เป็นชุดเลขเด่นสองตัวล่างสูตรที่สองนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชุดนี้ลงไปแล้วทั้งหมดสามงวดนะครับในช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทาง TikTok ก็มีลงบ้างนะครับ พี่ๆหลายท่านก็ติดตามมาจากทาง TikTok ก็มีหลายท่านมากนะครับตอนนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับสูตรสูตรนี้เลขเด่นนะครับสี่ ห้า หก หนึ่งนะครับ ก็ผลปรากฏว่านะครับเลขห้านะครับก็เข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ชุดนี้นะครับคำนวณได้เลขเด่นนะครับได้ชุดเดิมเลยนะครับสี่ ห้า หก หนึ่งครับ ก็ชุดนี้จะไปตรงกับสูตรที่หนึ่งนะครับมีเลขที่ตรงกันนะครับก็คือเลข สามตัวนะครับมีสามตัวที่ตรงกันครับพี่ๆย้อนกลับไปดูในสูตรที่หนึ่งได้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลัง